ฝึกอ่านคำสระเอือที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ อ่านตามครูนะคะ กอเอือมอเกือม กอเอือมอเกือม จอเอือมอเจือม จอเอือมอเจือม ดอเอือมอเดือม ดอเอือมอเดือม ตอเอือมอเตือม ตอเอือมอเตือม บอเอือมอเบือม บอเอือมอเบือม ปอเอือมอเปือม ปอเอือมอเปือม อเอือมอเอือม อเอือมอเอือม ขอเอือมอเขือม ขอเอือมอเขือม ฉอเอือมอเฉือม ฉอเอือมอเฉือม ถอเอือมอเถือม ถอเอือมอเถือม ผอเอือมอเผือม ผอเอือมอเผือม ฝอเอือมอเฝือม ฝอเอือมอเฝือม สอเอือมอเสือม สอเอือมอเสือม หอเอือมอเหือม หอเอือมอเหือม คอเอือมอเคือม คอเอือมอเคือม งอเอือมอเงือม งอเอือมอเงือม ชอเอือมอเชือม ชอเอือมอเชือม ซอเอือมอเสื่อม ซอเอือมอเสื่อม ทอเอือมอเทือม ทอเอือมอเทือม นอเอือมอเนือม นอเอือมอเนือม พอเอือมอเพื่อม พอเอือมอเพื่อม ฟอเอือมอเฟือม ฟอเอือมอเฟือม มอเอือมอเมือม มอเอือมอเมือม ยอเอือมอเยือม ยอเอือมอเยือม รอเอือมอเรือม รอเอือมอเรือม ลอเอือมอเลือม ลอเอือมอเลือม วอเอือมอเวือม วอเอือมอเวือม ฮอเอือมอเฮือม ฮอเอือมอเฮือม ต่อไปฝึกอ่านเป็นคำนะคะ อ่านตามครูนะคะ เกือม เกือม เจือม เจือม เดือม เดือม เตือม เตือม เบือม เบือม เปือม เปือม เอือม เอือม เขือม เขื อม เฉือม เฉือม เถือม เถือม เผือม เผือม เฟือม เฟือม เสือม เสือม เหือม เหือม เคือม เคือม เงือม เงือม เชื่อม เชื่อม เสื่อม เสื่อม เทือม เทือม เนือม เนือม เพื่อม เพื่อม เฟือม เฟือม เมือม เมือม เยือม เยือม เรือม เรือม เลือม เลือม เวือม เวือม เฮือม เฮือม